สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พบกับรายการจุดจุดจุดน่าสะสม รายการที่จะบอกเล่าถึงบรรดาสิ่งของที่หากใครมีไว้ครอบครอง รับรองว่าใครๆก็ต้องอิจฉาค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคอลเลกชันบาร์บี้กับเคน disney ค่ะ กล่องนี้เรียกสั้นๆว่าบาร์บี้รัก disney หรือบาร์บี้ disney ก็ได้ค่ะ ความเป็นจริงคอลเลกชันบาร์บี้ disney นี้มีอยู่หลายกล่องเลยนะคะ แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงกล่องที่เป็นเคนกับบาร์บี้เท่านั้นค่ะสำหรับกล่องอื่นๆก็จะมีบาร์บี้มากับสเตซี่บ้าง หรือว่าสกิปเปอร์มากับเชลซี แล้วก็มีกล่องที่บาร์บี้มาคนเดียวด้วยนะคะ เอาละค่ะกลับมาพูดถึงกล่องนี้เลยละกันนะคะ เข้าไปดูในกล่องกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับกล่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้ว คือมีบาร์บี้กับเคนมาด้วยกันค่ะ เป็นการเหมือนออกเดทที่ดิสนีย์แลนด์เลยนะคะ ในเซตนี้ต้องบอกเลยว่าชุดเสื้อผ้าเนี่ยน่ารักสุดๆเลยนะคะ มาดูกันที่ชุดเสื้อผ้าของเคนก่อนเลยดีกว่าค่ะ สำหรับเคนนี้ เคนมาพร้อมกับเสื้อแขนยาวนะคะ ตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นลายทางแนวนอนนะคะ เป็นสีขาวสลับเส้นสีฟ้า ส่วนแขนเสื้อเนี่ยก็จะเป็นสีแดงค่ะ ตรงอกด้านซ้ายเนี่ยมีการสกรีนลายเป็นรูปมิกกี้เมาส์พร้อมกับตัว M สีแดงน่ารักแทนชื่อมิกกี้เมาส์นั่นเองค่ะสำหรับกางเกงนี้เป็นกางเกงยีนขาสั้นนะคะ ถึงเข่านะคะ เป็นสีเทาอ่อนๆค่ะตะเข็บเป็นสีเทาเข้มค่ะ ส่วนรองเท้านั้นก็เป็นรองเท้ากีฬา เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวสะอาดตาเชียว มาดูกันกับตัวของบาร์บี้นะคะสำหรับบาร์บี้นั้น บาร์บี้มาพร้อมเสื้อยืดแขนยาวเช่นกันค่ะ เสื้อยืดของบาร์บี้นั้นมีลายน่ารักมากเลยนะคะ เสื้อยืดเป็นสีครีม มีลายมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์หันหน้าเข้าหากันกำลังสวีทหวานแหววกันเชียว ส่วนแขนเสื้อนั้นก็เป็นสีชมพูหวานนะคะ บาร์บี้สวมกระโปรงเป็นกระโปรงยีนสีดำเข้มนะคะ และมีระบายชายกระโปรงเป็นสีแดง ซึ่งมีลายจุดเป็นสีขาวและดำนะคะ เป็นสัญลักษณ์สีของมิกกี้เมาส์นั่นเองค่ะ บาร์บี้นั้นมาพร้อมเครื่องประดับ 2 ชิ้นนะคะ ได้แก่ที่คาดผม หูมินนี่ พร้อมโบสีแดงของมินนี่เมาส์นั่นเองค่ะ และมาพร้อมกับเข็มขัดสีแดงคาดอยู่ตรงเอวเลยนะคะ ส่วนรองเท้านั้นก็เป็นรองเท้าส้นสูงสีแดง มีโบมินนี่เมาส์น่ารักน่าชังเลยค่ะ มาดูกันที่ของอย่างอื่นที่เขาให้มาในกล่องนี้บ้างนะคะ ในกล่องนี้ก็จะมีอุปกรณ์มากมายเลยค่ะ เช่น ลูกโป่งค่ะสำหรับลูกโป่งของเคนนั้นเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เป็นรูปหัวมิกกี้เมาส์ส่วนของของบาร์บี้นั้นก็เป็นลูกโป่งหน้าตาเหมือนกับของเคนเลย แต่เป็นสีชมพูที่เข้ากับเสื้อของบาร์บี้นั่นเองค่ะ มาดูกันที่กระเป๋าของบาร์บี้นะคะ กระเป๋าของบาร์บี้นั้นน่ารักมากเลยค่ะ มีคำว่ามินนี่เป็นตัวอักษรสีเหลืองอ่อนน่ารักมากค่ะ นอกจากนั้นในกล่องนี้เขายังให้ตั๋วที่เอาไว้ใช้เล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นั่นเองค่ะ และบาร์บี้เองก็ยังได้ตัวแผนที่โบรชัวร์นะคะ ที่เขาให้มาด้วยแผ่นพับนะคะ เป็นของ theme park ก็คือของดิสนีย์แลนด์นั่นเองค่ะ ข้างในนี่พี่เดบบี้เดาว่าอาจจะเป็นแผนที่แผนผังสวนสนุกของดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะคะ และนอกเหนือจากนั้นเขายังมีภาพวาดที่ระลึกนะคะ เป็นภาพวาดสีน้ำนะคะ ซึ่งเป็นรูปของมิกกี้และมินนี่เมาส์นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยน่ารักแล้วก็หวานหยดย้อยเลยทีเดียวนะคะ คอลเลกชันนี้รู้สึกว่าจะผลิตมานานพอสมควรเลยนะคะ ปัจจุบันนี้คงไม่ค่อยมีขายแล้วล่ะ หายากพอสมควรเหมือนกันค่ะ ถ้าใครมีไว้ครอบครอง รับรองต้องมีคนอิจฉาแน่เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้พี่เดบบี้ก็ทำการรีวิว Barbie Ken Love Disney World Doll Set นะคะ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วค่ะ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชอบก็รบกวนกดไลค์กด subscribe มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้พี่เดบบี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย